ครับกราบสวัสดีครับ ผมนายสายันสุวรรณกูด กำนันตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะแนะนำว่า ตำบลคูเมืองนี่มีสิบสองหมู่บ้านนะครับมี หนึ่งพันห้าร้อยกว่าครัวเรือนนะครับทั้งประชากรทั้งหมดก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ากว่าคนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสิบสองหมู่บ้านนะครับก็ได้ทำการเกษตร เกี่ยวแก่กับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับน้อมนำของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับมาออกมาใส่แล้วก็ได้ปลูกพืชนะครับปลูกพืชทั้งพืช ฤดูฝนฤดูแล้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาเบิ่งเส้นทางนี่มีผลผู้คนรักกันนะครับซึ่งเราก็ได้ปลูก อยู่ หมู่เก่านะครับตำบลคูเมืองของเฮามื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งปลูกแล้วได้หยังแน่นะครับ ได้ระบบนิเวศที่ดีนะครับระบบนิเวศที่ดีคือจังไดนี่ครับก็ก็เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งอย่างเช่น มี ผึ้งมีนิ่มมี แตนจังซี่นะครับ แล้วก็ ทาง ปลูกแล้วมีระบบนิเวศที่ดีนะครับพร้อม ได้ มีการ พี่น้องเฮานะครับพี่น้องเฮาทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านอยู่ดีมีแห้งนะครับแล้วก็ เรื่องแบ่งปันอาหารของเฮา ก็สิมี ทั่วไปนะครับอย่างเช่นเฮาปลูกไปน้ำทางดีสิ พี่น้องเฮามาเห็น พี่น้องเฮาก็ ให้ให้พี่น้องเฮาเอาไปกินนะครับแบ่งปันกัน มันก็สิมีอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นนี่ก็ปลูกไว้นะครับนี่นี่นี่ คือของกินไปน้ำไหลทาง นะครับเพราะว่าแต่ผักหวานปลาที่เขาก็มีเขาก็ปลูกไว้ เพื่อเขาจะได้ในมันแล้วเขาก็จะได้แบ่งปันพี่น้องของเขานํ นะครับที่พี่น้องเขาเดินทาง มาเยี่ยมมายาม เทคนิคทั้งนั้นเฮาเฮาก็มีการร่วมกลุ่มนะครับร่วมกลุ่มในการที่ ไป ไปเฮ็ดกิจกรรมหนึ่งเฮ็ดกิจกรรมในการแบ่งปัน กันก็มีนะครับคือเฮ็ดโครงการ แบ่งปันแบ่งพันปันสุขนะครับในการที่พี่น้องเฮาในเครือข่ายผู้ใดมีต้นพันธุ์อิหยัง ก็ก็ก็บอกกันมาว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับแบ่งพันปันสุขนะครับแบ่งพันปันสุขก็คือพันธุ์ต้นไม้พันธุ์พืชนี่ละ นะครับ และก็สำหรับเครือข่ายนะครับในการเรียนรู้ ก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับมาอยู่เรื่อยๆคือการแลกเปลี่ยนกันเขาเฮ็ดเป็นโครงการเอ่อคือ โครงการ ครูนอกนะครับครูนอกคือหยังเขาไปเอาคนอยู่ในชุมชนหนึ่ง ที่เขาเก่งทางด้านตอนต้นไม้ ก็จะให้เขามาสอนก็ได้ครูมาแล้วเขาก็จะหาลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ผู้ใดต้องการ อยากมามาตอนต้นไม้เป็นเด้ว่าซั่น ก็ให้มีมี มีคนมาสอนนะครับ ครับ นอกเหนือจากนั้นเขาก็ได้มีการสานต่อในการที่รุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่งเขามีในในในการที่เขาเอ่อสั่งอาหารปลอดภัยแล้ว ส่งต่อให้ทางโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนเพิ่นก็ จะมา มาเบิง มาเบิงงานนะครับมาเบิงงานอยู่น้ำเส้นทางทางนี้มีผลผู้คนรักกันนี่ล่ะ นะครับเพิ่นก็มามาเรียนรู้นะครับสำหรับการเรียนรู้ของเด็กหน่อยในชุมชนในโรงเรียนนี่ เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกมื้อนี่เด็กหน่อยปลูกผัง ดีหลายในการเกี่ยวแก่กับเกษตรนะครับ